ส่วนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ภาคใต้หลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ จุดหนึ่งที่จังหวัดสงขลาค่ะ พบผู้ป่วยจากการตั้งวงดื่มน้ำต้มพืชกระท่อม แล้วก็การร่วมบุญศาสตร์เดือน 10 รวมไปถึงงานแต่งงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ขณะเดียวกันบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชติดเชื้อเพิ่มอีก รวมๆกว่า 50 คนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งจังหวัดสูงกว่า 600 คนค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดวันนี้พบการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะส่วนของงานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน รวมไปถึงงานผู้ป่วยนอก มีผู้ติดเชื้อแล้วอย่างน้อย 50 คน มีทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็มีแนวโน้มติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เปิดเผยตัวเลขผู้ป่วยโควิด -19 วันนี้สูงถึง 618 คน ส่วนการแพร่ระบาดในจังหวัดสงขลาค่ะ ขณะนี้ยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น มีผู้ป่วยติดเชื้อรายวันเฉลี่ยวันละ 500 ถึง 600 คน ส่วนใหญ่เป็นการระบาดในชุมชนกระจายอยู่ทั้ง 16 อำเภอ โดยพบว่าพื้นที่อำเภอระโนดและอำเภอรัตภูมิ มีผู้ป่วยที่มาจากกลุ่มงานบุญศาสตร์เดือน 10 และพบการติดเชื้อในงานศพงานแต่งงานเพิ่มขึ้นส่วนในอำเภอคลองหอยโข่งก็พบนะคะว่ามีผู้ป่วยจากการตั้งวงดื่มน้ำต้มพืชกระท่อมทำให้ฝ่ายสาธารณสุขต้องขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ขณะที่ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปในจังหวัดกระบี่ ไปลงชื่อตรวจร่างกายรอรับการฉีดวัคซีนเข็มแรกที่ศูนย์บริการวัคซีนโควิด -19 โรงพยาบาลกระบี่ เตรียมความพร้อมก่อนเปิดรับนักท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังจากพบมีผู้ติดเชื้อเฉลี่ยรายวันวันละ 100 คนจากกลุ่มคลัสเตอร์ต่างๆค่ะ